บทสวดธรรมจักกับปวัตนสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมัยังภะควาภารานสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโพภะควาปันจวัคียพิคูอามันเตสีทเวเมพิคเวอันตาปพัชเตนานเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคอีโนคโมโปตุจนิโกอนาริโยอนาทสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฐานุโยโคทุโโคอนาริโย อนัตสันหิตโตเอเตเตพิกเวอโพอันเตอนุปคามามัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจากุการณียานกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพานายสังวัตติกตมาจะสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจะกุการณียานกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโกไซยะทีทังสัมมาทิติสัมมาสังกปะ สัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจากุกะรณียานะกรณีอุปสมายาปิญญายสัมพธายนิพานายสังวัตติอีทังโขปนาภิกเวทูกขังอริยสัจจังชาติปิทูกาชราปิทูกามรณามปิทูกัง โสกปริเทวัตถุขโทมนาสุปายาสาปิทูกาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยำปิดชังนราภิตามปิทูขังสังกิเตนะปัญจุปาทานคขันธาทุข้าิทังโกปนาิีเขเวถูกัสมุทโยอริยศาสังยายังตันหาโปโนภวิกานันทิราคสากตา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 พินันทินีสยธีทางกามตันหาภวตันหาวิภวตันหา อิทังโคปนภีกขเวทุกนิโรโทอริยสัจจโยตัสสาเยวตันหายอเสสวิราคนิโรโทจาโคปตินิสโคมุติอนารโยอิทังโคปนภีกขเวทุกนิโรทขามินีปฏิปทาอริยสัจจอยเมววอริโยอัททังคิโกมะโคไสยธีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมนโตสัมมาวายาโม สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังถูกขังอริยศาสตร์จันติเมภิกขเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาฏิตังโกปณิทังถูกขังอริยศาสตร์จังปริญญาันติเมภีกขเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังถูกขังอริยศาสจังปริญญาตันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังโิทังถูกทโยอริยศาสจันติเมภิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญา อุทปาติวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาติตังโคปนิทังทูกกัสมุทโยอริยศาสจังปะหาตพันติเมภิกขเวปูเพอนาโุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทางถูกัสมุทโยอริยศัสจังปะฮีตัน วะีนันติเมพีเขเวปูเพอน,น,นันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทูกขนิโรโทอริยศาสันติเมพีเขเวปูเพอน,น,นันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานัง อุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโคปณิทางทูกนิโรโธอริยศาสังศาจิกาตัปพันติเมภิเขเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโคปณิทางทูกานิโรโธอริยศาสังศาจิกาสัจิกตันติเมภีกขเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังถูกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกขเวปูเพอนานุสเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังถูกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตาพันติเมพิกขเวปูเพอนานุสเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทางถูกะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยศาสังพาวิตันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมพิกเวเมสุจตุสุอริยศาสเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังยาณทัสนัง นสุวิสุทธทางอโหสิเนวัตวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรามเกสัสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุษยายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปจัญญาสิงยโตจะโเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยศาสเจสุเอวันติปริวัตตังทวารทศการังยถาภูตังยานธาสนังสุวิสุทธทางอโหสิธาหังภิกขเว สเทเววะเกโลเกสมารเกสพรมเกสัสสมนพรมณียาปชายาสทเววะมนุษย์ยาณุตรังสัมมาสัมโพดิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงญาณันจัปนเมทาสนังอุทธปาทิอกุปาเมวิมุตติอัยมันติมาชาตินาติธานิปุนัพโวติธรรมโวจัะขวะอัตตมนาปัญจัวคียาภีคูขกวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจัปปนาวยากรณสมิงพันญมาเนอายสมโตโกนทันญาสวิต วิราชังวีตมลังธรรมจากุ้งอุทปาที่ยังจินจิสมุทัยธรรมังสับพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจพะกวตาธรรมจากเกภูมมาเทวาสัตถรรมนุสาเวสุง เอตัมภควัตตาภารานสียงอิสิปตนีมิคทาเยอนุตรังธรรมจากกังปวัติตังอปติวติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัธมโนสาเวสุงจัตุมหาราชิกานังเทวานัง สัตถังสุตตวตาวติงสาเทวาสัตถมนุสาเวสูงตาวติสานางเทวานางสัตทังสุตตวยามาเทวาสัตรมนุสาเวสูงยามานางเทวานางสัตทังสุตตวดุสิตาเทวาสัตถมนุษาเวสูงดุสิตานางเทวานางสัตทังสุตตวนิมมานรรติเทวาสัตถมนุสาเวสูงนิมมานรตินางเทวานางสัตทังสุตตวปารนิมิตวสวัตติเทวาสัตธมนุสาเวสูง ปรนิมมิตวสวัตติเทนางเทวาปรานิมมิตวสวัตตินางเทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวทาศาสรมโนสาเวสุงเอตามภควตาภารานศิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตรังธรรมาจักกังปวติตังอปติวติยังสมนเนวมน,เนาวาพระมเณนวาเทเวนาวามาเรนาวราพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินตี อิติหเตนะคเนนะมุหเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอะภูคัติอายันจัตสสหัสสีโลกทาตุสังกรรมปิสัมภกรรมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอราโรอุพาโสโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตะโคภะควาอุทานังอุทานสสอัญญาสิวัตโพกนทันโยัญญาสิวัตโพกนทันโยติอิติทังอายะสมะโต โกณทันยัสสัญญาโกณทันโยตเววะนามังอโหสิตี <c oughs> พุทธานุสติอิติปิโสภควารังสมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปโนสุขตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสัทธมสารถิสะทะัทธาเทวมนุสนานังพุทโภะควาติธรรมานุสติสวา,าวกวาโตภควะโต สวัสดีคภะวะตาธรรมโมสันติติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสังขานุสติสุปฏิปันโนพคะกัโตสาวกัสังโฆชุปฏิปันโนพคะกัโตสาวกัสังโฆญายจปฏิปันโนพคะกัโตสาวกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนพคะกัโตสาวกัสังโฆ ยะทีทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสับุคลาเอสัพพักวะโตสาวกะสังโฆอะหุนายโยปังหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังพุญญาเขตตังโลกัสสติบทสวดสักตะวาสักตะวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อิตังเทวมนุษย์นังพุทธเตชะนสอดีนานัสสันตุปัตถวาสัเพทุขาบูปัสสะเมนตุเตสักกะตวะธรรมรรตะนังโอสัังอุตมังวรังปริราหูปัสสะมนังธรรมเตชะนสอดีนานัสสันตุปัตถวาสัเพพยาปูปัสสะเมนตุเตสักกะตวะสังขรัตะนังโอสัังอุตมังวรังอาหูไนยังปาหูไนยังสังฆเตชะนสอดีนานัสสันตุปัตถวาสัเพโรคาบูปัสสะเมนตุเต พระคาถาชินาบัญชรสมเด็จพระพุทธจาจย์โตพรหมรังสีชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรส,สังเยปิวิงสูนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัทถัตเกเตมุนิสาราสี สีเสปฏิทิตโตไมหังพุโทโตธรมโมทวิโรจเนสังโฆฏิทิโตไมหังอุเรศพภะพกุณากาโรหัตถเยเมอนุรุดโธสาลีปุตโตจทะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคันลานโนจะวามะเกทักขิเนสววเนไมหังอาสูงอานันทรารหุลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามสโสตะเกเกสโตปิดิต ปิติภากคัสมิงสุริโยวัปพังกัโรนิสินโนสิริสัมปโนโสพิโตมุนิปุงเขโวโบกุมารัสสะโปกุมารัสสะโปเทโรมาเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิท้าศิคุณาการโรปุลโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปันจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนรสาชาลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังภุรโตอาสิทาคิเนเมตาเมตตาสุตตะกังทัชักังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตันจา,าตานตาติยะสุดตะกัง อากาเสชัทนางอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานาวารสังยุตตาสัตตปาการกลังกาตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรัชัตตุปัตวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวาสัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินณปัญชรมัดชิมหิวิด วิหารตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุดคุดตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตะชิตาริงสังโคชิตะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวาปาลิโตจรามิชินะปัญชะเรติ บทสวดพาหงมหาการ พาหงษ์สหสม,พมา,าพิานนมิตมตสา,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 าวุธันตังครีเมฆลังอุทิตโคราสเสนะมารังธานาทิธรรมวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชาาะสาวตุเตชายามังคลานิมาราติเรกมะพิโยชิตาสพพรัติิงโครัมปนาโรวะกระรมกามตถายขังขันติสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชาาะสาวตุเตชายามังคลานินาราคิริงขชวารังอติมตัตตภูตังทาวะคิจกรรมสนันนวสุธารุณันตังเมตัมบุเสกว,วิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิ อุกิต a k a h a m ติหัต t h a s u t h a r u n a n t a n g น h a w a n t i y o c h a n a p a t h a n m อิทธิปิสังตมโนชิตาวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิกตวานกตมุตรังอีวะขภินิยา จินจายตุทดวจฉนังชนักา,กายามัตเชสันเตนะสมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานีสัจจังวิหายมัติสัจจตวาทัเกตุงวาทายพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิตโตชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภูชกังวิภูทังมหิทธงปุตเตนะเทระภูชเกนะเทมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาติติภูชเกนะสุทธาตหถัง ปรมังวิสุทธิชุติมิตรทประกาศพิจานาาญาณาคเทนะวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตจะยยมังขลานิเอตาปิพุทธชยยมังคละขัดเอตาปิพุทธชยยมังคละอัตคาทายโยวาจโนทินทิเนสรรเตมัตันทิหิตตวานะเนกวิวิธานิจุปตะวานิโมขังสุขังอธิขมัยะนโรสัปัญโยมหากาุณิโกนาโถิตายสพภปานินางปุเรตะวารมีสภปัตโตสัมพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัเทนะ โอตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิปโกรเยาพิเสเกสะพุทธานังอักบัตโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปภะตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุโตจสุยิตทังพรามจาริสุปัฏกินังกายกัมมังวจจกัมมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปะนิธีเตปทักกินาปทักกินานิการตวานะลพันตัดเถปทักกิเน พระวัตถุสัพพมังคลังร <moon> ักข <ologia nosso> ันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตพระวัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตพระวัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ผูเปคคเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมะณะตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาโสดทิ้งกรลณเตทวิหารมันเดเลเทราชมัชานาวกาจะพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกากามาจะเทสะนิขามาจะอิสาราสัปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอนัสัมภาวาสังเสรชาตาอัถโวปปฏตติกา นิยานิกังธรรมาวรังปฏิจเตสเพปิทุขัสกรนตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธราจภุคลาสังโฆโหตุสมัโโวะอัฏฐายจัยตายจะอัมเหระคตุสธรรมโมส,สเพปพิธรรมจาริโนวุฒิงสังปาปุไนย,ยามะธรรมเอริยะเปเวทิเตปัสันนหนตุสเพปพิปานิโนพุทธศาสาเนสัมมาทารังเปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตูวุฒิภา วุธิภาวายัตตานังสมิทังเนตุเมท่นิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทา,าเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสรงเทวดา ทุขปตาชนิดทุกขาพยาปตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปัังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสัตธายาสีหลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขัดฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุสพังสุ망คลังรักขันตุสพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตารังโหตุสพังสุ망คะลังรักขันตุสพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตารังโหตุสัพังสุมงคะลังรักขันตุสพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะัตโสตีหนตุนิรันตารังสเพพุทธาภลัปตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภละปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักษังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักษังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักษังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลัง រហន្តានន្តចតិអチェນະរកខងបန္តามិសព្ផសោ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประลิษ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดบีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมนิกะโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเสรริฐีเหรียญยอดเสรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสําเร็จศักดิ์สิทธุทุกป,ประการเทินสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาขอน้อมถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงผลจากความทุกกายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชะนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสีคืออายุวันนะสุขพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะครับ